วัดถ้ำคูหาลาวีครับผม เราจะไปชมถ้ำน้ำก่อนนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนกัน แต่ ที่ป้ายบอกให้มาทางนี้นะครับ ไปดู ไปชมกันครับว่าจะเป็นยังไงถ้ำน้ำ วัดถ้ำคูหาลาวีครับผม ชุบชุบชุบ เราเห็นถ้ำแล้วนะครับ ตรงนี้หรือเปล่าครับ ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมถ้ำน้ำครับ นี่ นี่น้ำจะใสมากครับ พญานาค ข้างในจะเป็น ถ้ำนะครับ มีน้ำ เต็มไป ไม่รู้ลึกหรือเปล่าครับ เข้าไปข้างใน จะซูมให้ท่านผู้ชมดู นู่นครับข้างใน น้ำสีฟ้าครามสวยมากครับ ตรงนี้คือ กลับมาจากถ้ำน้ำแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมเอ่อ ถ้ำคูหาลาวีครับท่านผู้ชมข้างบน ผ่านบันได ไม่รู้กี่ขั้นเหมือนกันครับ นู่น สูงมากครับผม พร้อมแล้ว ลุยครับ โอ้ my god เราเดินมาสักพักเราก็ใกล้แล้วนะครับทุกคน <laughs> ใกล้จะหมดแรงแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยว เราไปดูอยู่ นู่น เป็นเจดีย์ครับสวยมาก ตรงนี้บันไดขึ้นมา ไปต่อครับ ทุกคนเรามาถึงจุดนี้ตรงที่บันไดนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ ตรง ทางนั้นจะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ จะมีสองทาง แล้วก็ขึ้นไปทางนี้ นี่ มีป้ายเล็กๆให้เรา อ่านพอที่จะรู้ว่า ไปทางไหน ถ้ำใหญ่ถ้ำใหญ่ไปทางนี้ครับ ทางไปถ้ำใหญ่ครับท่านผู้ชม แล้วตรงไหนคือถ้ำใหญ่อันนี้ถ้ำอะไร โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นถ้ำใหญ่แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่มีป้ายบอกนะ เราไปชมข้างในกันครับผม ย่างพี่น้อง ระวังมือเด้อ นี่ โอ้ นี่ครับทุกคน อื้อหือ เห็นหน้าขั้นบันไดเลยครับ นี่ นู่น ขาวสวยมากครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับเป็นเกล็ดเพชรครับรี สวยและยิบและยับเลยครับผม ว่าถือเนี่ยว่าถือเนี่ยด้วยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เรามาดูนี่ นี่ ตั้งอยู่ตรงกลางเพี้ยนเลยนะครับ กลางถ้ำเลยครับ อืม นี่ข้างในหลังจากน้ำแห้ง จะมีเกล็ดเพชรอยู่นะครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่ มันว้าวมากครับผม ถัดไปอีกครับ นู่น อู้ จะเป็นช่องหูโถงใหญ่นะครับ ลึกเข้าไปเลยนะครับ ผมยังไม่เห็นทางแยกหรือว่าถ้ำเล็กแยกออกต่างหากนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ แล้วเราจะเดินเข้าไปข้างในกันครับท่านผู้ชมมีค้างคาวนะครับ แต่ว่ากลิ่นค้างคาวไม่แรงนะครับ ไม่ฉุนนะครับโอ้โห นี่ครับท่านอันนี้จะเป็นหินหินหินงอกนะครับ ที่เป็นสีขาวนะครับนะครับผมตัดกับผนังถ้ำนะครับ เป็นสีเอ่อออกดำๆนะครับ ผนังถ้ำแต่หินย้อยเป็นสีขาวนะครับ ตัดกันสวยงามมากครับผม นี่ผนังถ้ำจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นหินแบบนี้เลยนะครับผม เราจะขึ้นไปดูตรงนี้ข้างบน ผมเห็นสายไฟไปนะครับ แต่ว่าไม่เห็นหลอดไฟนะครับ ไปดูข้างบนเหมือนแอ่งน้ำข้างบนเราไปดูไหมครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนครับอ๋อเป็นแบบนี้ไม่มีแอ่งน้ำเราขึ้นมาจากบันไดตรงนี้แล้วครับ ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ เราไปดูกันซิว่าจะไปต่อได้ไหม ข้างในจะเป็นยังไง ทางแคบแล้วนะครับอู้ไม่รู้ข้างในเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าผมเห็นกิ่งไม้มาคาดไว้แบบนี้ ผมจะพาทุกคนมาแค่นี้นะครับ เราเราเราไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ มีกิ่งไม้แบบนี้มากั้นไว้ ไปครับเรากลับกันครับผม สงสัยเจ้าหน้าที่หรือว่าทางวัดเอามากั้นไว้ไม่ให้ผ่านนะครับ เราก็จะไม่ไปครับ นี่ก็คือถ้ำใหญ่นะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสวยไหมครับผม